ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Mek Studio วันนี้ก็มาอยู่กับ map ฝันร้าย Beta นั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมเคยเล่นแล้วนะครับ ซึ่ง map นี้ก็คือถือว่าใช้ได้นะสำหรับผมอะ อันนี้เอาไว้เพิ่มความเร็ว อันนี้เพิ่มพลังชีวิต อันนี้โคมไฟอะเอาไว้เปิดนะฮะ มันจะได้มองเห็นนะฮะ เขาบอกที่ผมบอกว่าให้นอนนะครับ นอนมันเกิดฝันร้าย ผมเอาฝันร้าย Slender Man แล้วกันผมชอบฟุดฟุดเฮลิคอปเตอร์ เพราะว่างูผมน่ะเป็นปีศาจ โอ้ยค่ะว้าวว้าว แล้วทำมันบอกว่าราตรีสวัสดิ์และลูกลูกจับให้แน่นๆทำให้ผมคิดลึก
โอ้ยเฮียหลังเข้า
โอเคนะครับแล้วเข้าเกมมาก็จะมี cutscene ของ Poppy Playtime นะฮะ ป๊อปปี้ก็กำลังอยู่นิ่งซึ่งป๊อปปี้ก็จะเริ่มขยับนะฮะ ซึ่งให้พวกเราเตรียมใจไว้อยู่แล้วนะครับว่า ป๊อปปี้ขยับแน่นอนครับอีเวน
ยิงจนน็อกไอ้เฮียไม่กล้าสามไอ้เฮีย
คือเวลาเจอ map ผีอะไรเนี่ย ให้คุณทำใจไว้ก่อนเลยว่าผีมันต้องมาแน่นอน
วางลงเถอะเพื่อน
บอกเลยโคมไฟโคตรจำเป็นนะครับ
วางลงเถอะวางลงเถอะ
เดี๋ยวพี่นับปิดไฟ มองแทบมันไหนไม่เห็น เปิดไฟ เออค่อยยังดีที่มองเห็น ว่ากินน้ำก่อนดีกว่า หมายว่าป๊อปปี้จะเริ่มขยับเร็วๆนี้แหละ น่าเห็นอะไรไหมทุกคน
กลับลงมานี่ลงมาซ้ำเลยไม่ต้องไปซ้ำตัวพี่คนละตัวกัน
เห็นใครอะ
กูจะล้า ลงมาซ้ำได้นะซ้ำตัวพี่
อู้กับตายครับ ชนะ เย้ ชาลีอยู่ไหนวัด นี่ก็คือ quest นะฮะ Devil the Devil Man Nightmare อ๋อนี่บอสนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาเล่นอันนี้นะครับ โอเคไป วันนี้เล่นกันยาวๆสัก10 นาทีเลยแล้วกันนะครับ นี่คืออะไร โคเมซูน ตัวนี้ตัวอะไร ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือบ้านของสปอนบ๊อบ บ้านสปอนบ๊อบนะครับ ก็คือมีสปอนบ๊อบตัวหนึ่ง คุณทำขนมให้สำเร็จถ้าคุณมันชอบแล้ว มันก็แข็งแรงอย่างนี้นะครับ ใจเกเร นั่นแหละครับ ชิบหายแล้ว วิ่งไปบิกินี่ฮันเชลคือเขาความโกรธ อะไรอะอ๋อวิ่งไปทางนั้นเหรอสปอนบ๊อบวิ่งมาแล้ว หรือว่าวิ่งกดวิ่งด่วน ใช่วัวว่า มันจะควยอ่ะ ตาย โอ้แม่งสปอนบ๊อบ เฮ้ยแต่โกงวะเฮ้ยไม่มีแล้วโหดวะ แล้วเก็บลุนรัวๆแมปก็จะมีประมาณนี้นะคะก็คือ มีฝันร้ายให้ได้ ซึ่งฝันร้ายที่โหดที่สุดผมว่าเป็นสปอนบ๊อบนะ
ทำไมมันลงเร็วจังวะ
เพราะว่าสปอนบ๊อบเนี่ยมันเป็นตัวที่มีกล้ามและวิ่งเร็วมากๆใครบ้างต้องถึงอันนี้ตรงนี้ก่อนอ่ะถึงคุณจะรู้ รอดอ่ะ ถ้าจะรอดตรงเนี้ย ต้องคิดดีๆ เพราะมันกระโดดได้ง่ายมาก ดูด มันจริงๆมันกระโดดไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันกระทบกับ พื้นที่เรามักจะกระโดดกันอ่ะ มันสามารถกระโดดได้นะครับ ครั้งนี้ผมตายนะครับ ครั้งนี้ผมจะเพิ่มเป็น อันนี้น่าจะดีนะฮะ เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับทุกคนเลย น่าจะดีนะครับ โอเคไปดับกันแน่นๆเอ้ยตรงนี้มีนั่งด้วยเหรอผู้สังเกต เชดขี้โคเทพ เหมือนแบบ ที่นั่งฮะ วี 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 teleport ครับ ดับต่อไปทับ อันนี้ให้เราผมเคยเล่นอยู่ เป็นด่านอ้วกอะครับ มีนางพยาบาลคนหนึ่งก็จะอ้วกใช่ไหม แล้วก็แพร่เชื้อ แต่เสียงที่ไพเราะที่สุดเลย อย่า ไป เชี่ยอย่ามา ออกไป ไป ไอหมอนี่อ้วกครับต้องหนีคน อ้วกให้พ้นนะฮะ อุ้ยคนลูกใหญ่เลยเขาอ้วกใหญ่เลย เราต้องรอดจากการแพ้เชื้อของการอ้วกฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ ผมว่าเป็นด่านที่ลุ้นระทึกที่สุดละ เสื้อนี้ นะครับ โอ้99 Robux ได้1,000โทเค็น candy จะฟื้นฟูสุขภาพกระโดดสูงขึ้นวิ่งได้เร็วขึ้น ถาวรหรือเปล่านั่นแหละ อันนี้ท่าร้องไห้ เป็นชุดกดตีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นอันนี้ชุด เอ้ยอันนี้ชุดผมชอบ ถ้าจำไม่ผิดผมเคย ซื้อใบหน้ามาอยู่นะฮะ
แม่ แม่ ได้ไหม
นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าจะไม่ผิดกดตรงนี้ ผมจะเป็นปีศาจนั่นเองผมชอบเป็นปีศาจนะฮะ นี่ครับ ซึ่งตัวผมก็จะตาแดง แดงฉานสุดเลยครับ
แล้วก็
มานะครับ
เหลือแค่ขุด
King of the Hill
เหลือแค่ขุดแล้ว
ต่อไป Toxic Escape ให้เดานะครับหนีจากกรดพริกอ๋ออันนี้ ง่ายๆน่าจะง่ายอยู่ ปลอดภัยเตือนภัยน้ำท่วมอีกไว้
กูหาว่า กูว่าไงมันไงวะ
จูดัสทำไมคุณ ทรยศพวกเรา
ไม่
ว่าแล้วนะ
ว่า
ไป
ไม่ว่า ไม่ว่า
น้ำกรดก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย โอเค ผมว่าอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้ว โอ้โห เฮ้ย จะได้ปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมตายอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่โหลดดู ทางไหนโหลดวะน่ะ ว้าวว้าวว้าว เสื้อนี้มา แพงมาก มันก็คุ้มแหละ แต่ไว้ เป็นทีมมากกว่านะ ถ้าเน้นเลือดกันอะ มีอันสองเลยเหรอเพื่อนกูก็ขึ้นไปด้วย เพราะกูอยากขึ้นไปดูดของมึงอะควายแล้วนี่ใครน่ะ นางเฮริกับเย่กับเย่ อะไรอะแทมแลนด์คือ โอเค อันนี้เป็น เขาสุดท้ายแล้วครับ เป็น คนที่กำลังถูกไฟไหม้คอกอยู่นะครับ อ๋อทำไม ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมผมเลือดลดโอ้โหไปแตะไฟ ชิปผมลืมซื้อโอ้ย ไม่หัวกะโหลกแปะอยู่ตรงนี้ คืออะไร เอ๊ะ เดี๋ยว นี่มันเครื่องบินตกนี่ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทุกคนเอาพลังชีวิตกันไปให้หมด อะไรเนี่ย อ๋อคนป่าคนป่า ไอ้เชี่ยคนป่าเพียบเลย อ๋อ ไม่ใช่ผีครับ แต่เป็นคนป่า โว้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับอันนี้ด้วยนะครับอุ้ยอันนี้ดีนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย วันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ